สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องมือของคนที่มีความสามารถหลากหลาย ก็คือสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ สำหรับ ลักษณะมือที่บ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถหลายๆด้าน หรือทำได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็คือ มือที่มีการผสมผสาน ของลักษณะต่างๆ ได้แก่ มีเล็บที่แตกต่างกัน คือ เล็บเหลี่ยมบ้าง เล็บกลมบ้าง เล็บสี่เหลี่ยมบ้าง เล็บสามเหลี่ยมบ้าง เล็บรีบ้างนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ นิ้วแต่ละนิ้วที่แตกต่างกันในรูปทรงนะครับ ซึ่งความสามารถต่างๆนี้ก็จะต่างไปตามลักษณะของนิ้วมือและเล็บ ซึ่งบางคนบางนิ้วก็อาจจะมีข้อที่ปูดโปนผสมมาด้วย ก็คือในลักษณะมือหนึ่งมือเนี่ยมีลักษณะนิ้วหรือเล็บที่แตกต่างกันหลายๆแบบผสมกันอยู่ ลักษณะเด่นของคนมือแบบนี้นะครับก็คือ สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง หลายๆด้าน เป็นช่างได้ ค้าขายได้ บริหารงานได้ แต่ จะทำได้ไม่สุดสักทาง ก็คือ ทำนู่นได้นิด ทำนี่ได้หน่อย มารวมๆกัน สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ มือของคนที่มีความสามารถ หลากหลาย ทำได้หลายสิ่งหลายอย่าง แต่จะมีจุดเด่นของเขาก็คือ จะทำได้ไม่สุดสักอย่าง เป็นคนที่รู้รอบรู้กว้างนะครับ แต่ไม่รู้ลึก สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่คิดว่าลายมือมีความสำคัญมีประโยชน์นำไปใช้กับชีวิตได้ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ